รู้เยอะ น่ารัก อะไรนะ บ้ามาบอกคิดถึงกันตอนนี้ได้ไง ฮะ ให้พูดเลยเหรอ
พี่เปิดเพลงคู่เลย
ครับเรามีอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงคู่ที่จะ
ลงมาโอเคอุ้ยเธอเขาโอบกันด้วยเธอ แซวแซว แซว ก็เขากลัวโลนไงเธอ งั้นแถวสองยืนได้ไหม โอเค